อ่ะวันนี้คลิปที่สองนะครับผม คลิปนี้ครูจะลองเล่นแบบความเร็วจริงๆเนาะ ยังไงถ้าเล่นไม่ทันตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาเฉพาะตัวคลิปแรกก่อนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ครูลองทำแบบเร็วๆให้ดูก่อนเนาะ เผื่อเล่นกันทันนะครับ มันดี อ่ะ เตรียมตัวลองฟังดู รอหนึ่งพร้อมไปนะครับ หลังห้องนี้ หนึ่งพร้อมป้า โอเค ลองดูนะครับ